ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI คำนี้เราได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าจริง ๆ แล้วไอ้คำสุดล้ำเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปด้วยกันครับ ตั้งแต่การทำงานของมันไปจนถึงบทบาทที่มันแอบซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา แบบที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เอางี้ ลองหยุดคิดกันเล่น ๆ สักแป๊บหนึ่ง แค่ในวันนี้วันเดียวนะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงตอนนี้เลย มีกี่ครั้งกันที่เราใช้ AI ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น โดยที่ไม่รู้ตัวเลย ผมว่าคำตอบอาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยล่ะครับ นึกภาพตามนะครับ กลับบ้านมาเหนื่อยๆ อยากดูหนังสักเรื่อง พอเปิดแอปสตรีมมิ่งปุ๊บ หนังหรือซีรีส์ที่มันโผล่ขึ้นมาแนะนำที่หน้าแรกเลย นั่นแหละครับ ตัวดีเลย เบื้องหลังนั่นคือ AI ที่มันคอยแอบดูเราอยู่ว่าเราชอบอะไร มันวิเคราะห์ทุกอย่างที่เราเคยดู เพื่อที่จะเลือกเรื่องที่โดนใจที่สุดมาให้เราโดยเฉพาะเลย หรือตอนที่จะขับรถไปไหนสักที่ เราเปิดแอปแผนที่ขึ้นมา แล้วมันจะบอกทางที่ดีที่สุดให้ มันไม่ใช่แค่บอกทางเฉยๆนะครับ แต่มันคือ AI ที่กำลังประมวลผลข้อมูลจราจรแบบสดๆเรียลไทม์เลย จากรถเป็นพันๆคัน เพื่อหาทางที่เร็วที่สุดให้เราณวินาทีนั้นเลย แล้วที่ใกล้ตัวสุดๆเลยนะ แค่ยกมือถือขึ้นมาสแกนหน้าปุ๊บปลดล็อกปั๊บ นั่นก็ AI อีกแล้วครับ ที่มันเรียนรู้แล้วก็จำหน้าเราได้ทุกมุม เพื่อให้แน่ใจว่าเออ นี่คือเจ้าของเครื่องตัวจริงนะ เห็นไหมครับว่า AI เนี่ยมันอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คิดอีกนะ ตั้งแต่เรื่องชิลๆอย่างดูหนังไปจนถึงการเดินทาง หรือแม้แต่โทรศัพท์ในมือเรา แต่ทีนี้ถ้าจะให้คุยกันแบบจริงจังล่ะว่าไอ้คำว่าปัญญาประดิษฐ์ นิยามของมันจริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่ มาเรามาหาคำตอบกันครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ หัวใจของ AI เนี่ยก็คือความพยายามที่จะสอนให้คอมพิวเตอร์มันคิดให้ได้เหมือนคนเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ การใช้เหตุผล หรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆ แล้วคำถามคือ AI มันคิดได้ยังไง ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ สเต็ปแรกเลยคือการเรียนรู้ มันจะกินข้อมูลเข้าไปมหาศาลเลย เพื่อสร้างเป็นกฎหรือสูตรของตัวเองขึ้นมา ที่เราเรียกเท่ๆกันว่าอัลกอริทึม จากนั้นมันก็จะใช้เหตุผลเพื่อเลือกว่า เอะจะใช้สูตรไหนดีนะ เพื่อแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า และส่วนที่เจ๋งที่สุดเลยคือ การแก้ไขตัวเอง คือมันจะคอยปรับปรุงสูตรของมันไปเรื่อยๆ ให้เก่งขึ้น แม่นยำขึ้นตลอดเวลาเลยครับ
โอเค ทีนี้เราจะมาแงะดูกันให้ลึกกว่าเดิม เหมือนเปิดฝากระโปรงรถดูเลยว่า อะไรคือเครื่องยนต์ที่อยู่เบื้องหลัง ที่ทำให้ AI มันเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้น่าทึ่งขนาดนี้
ให้ลองนึกภาพเป็นครอบครัวแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่สุดเลยคือ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ อันนี้คือเป้าหมายใหญ่ คือการสร้างเครื่องจักรที่ฉลาดเหมือนคน ทีนี้ลูกคนรองลงมาคือ Machine Learning อันนี้คือวิธีที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายนั้น คือให้มันเรียนรู้จากข้อมูลเอาเอง และน้องเล็กสุดท้องเลยคือ Deep Learning นี่คือวิธีขั้นเทพของ Machine Learning อีกที ที่เลียนแบบการทำงานของเซลล์ประสาทในสมองเราเลยทำให้มันเรียนรู้เรื่องที่ซับซ้อนมากๆ ได้เก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ แล้วมันเรียนรู้ยังไงได้บ้าง หลักๆ เลยมี 3 สไตล์ครับ แบบแรก Supervised Learning อันนี้เหมือนมีครูคอยสอน คอยบอกเฉลยคำตอบให้ตลอด แบบที่ 2 Unsupervised Learning อันนี้จะแนวปล่อยฟรีเลย ให้มันไปค้นหาไปจัดกลุ่มข้อมูลเอาเอง ส่วนแบบสุดท้ายนี่น่าตื่นเต้นมากครับ Reinforcement Learning อันนี้คือเรียนรู้จากการลองผิดลองถูก ถ้าทำถูกทำได้ดีก็ได้รางวัลไป นึกภาพเหมือนเราฝึกสุนัขเลยครับ คล้ายๆกัน เอาละพอจะเห็นภาพพื้นฐานกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าว่า AI ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้กับ AI โคตรเทพในหนังไซไฟเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนกันเชียว ต้องบอกแบบนี้ครับว่า AI ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ จริง ๆ แล้วมันคือประเภท weak AI คือมันเก่งนะ เก่งมาก ๆ เลย แต่เก่งแค่เรื่องเดียวที่มันถูกสอนมา อย่าง Siri ก็จะเก่งเรื่องตอบคำถาม หรือ AlphaGo ก็คือเซียนโกะอันดับหนึ่งของโลก แต่ไอ้ strong AI คือปัญญาประดิษฐ์ที่มีความคิดความรู้สึก มีจิตสำนึกเหมือนคนเป๊ะ ๆ แบบในหนัง อย่าง Ultron งี้ อันนั้นยังเป็นเรื่องของอนาคตอยู่ครับ ยังไม่มีจริง สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่า เส้นทางการพัฒนาของ AI มันเป็นยังไง จากขั้นแรกสุดเลยนะ เป็นแค่เครื่องจักรที่แค่ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ไม่มีหน่วยความจำ มาสู่ขั้นที่ 2 คือ Limited Memory ซึ่ง AI ส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็อยู่ขั้นนี้แหละครับ คือมันเริ่มเรียนรู้จากอดีตมาใช้ตัดสินใจได้แล้ว ส่วนขั้นที่ 3 กับ 4 ที่จะทำให้มันเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกคนได้ หรือกระทั่งมีจิตสำนึกเป็นของตัวเองเนี่ย โอ้โห อันนั้นยังเป็นเป้าหมายที่นักวิจัยทั่วโลกยังต้องพยายามกันอีกยาวเลยครับ พอเรามองไปข้างหน้าเนี่ย อนาคตของ AI ก็เหมือนเหรียญเลยครับ มี 2 ด้านเสมอ ด้านหนึ่งคือความหวังที่ดูสดใสมากๆ แต่อีกด้านก็มีเรื่องที่น่ากังวลอยู่เหมือนกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องคอยจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลย
ในด้านดีด้านของความหวังเนี่ยศักยภาพของ AI มันมหาศาลจริง ๆ ครับ ลองนึกภาพดูสิครับ การผ่าตัดที่แม่นยำขึ้นเยอะมากๆ เพราะมี AI มาช่วย หรือการคิดค้นยารักษาโรคใหม่ ๆ ที่ทำได้เร็วขึ้นเป็น 10 10 เท่า และแน่นอนมันจะมาช่วยปลดปล่อยเราจากงานเอกสารน่าเบื่อๆซ้ำๆซากๆให้เราได้ไปใช้เวลาทำงานที่มันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากกว่านี้ได้
แต่อย่างที่บอกครับ เหรียญมี 2 ด้านเสมอ ความท้าทายก็มีไม่น้อยเลย อย่างแรกเลยคือต้นทุนที่สูงมาก หรือถ้าข้อมูลที่เราเอาไปสอน AI มันมีอคติ ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จะอคติตามไปด้วย นี่ยังไม่นับคำถามใหญ่ ๆ ที่ว่า แล้วจะมีอาชีพไหนบ้างที่จะหายไปเพราะระบบอัตโนมัติ และที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลเรา ทั้งหมดนี้คือโจทย์ใหญ่เลยครับ ที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาทางรับมือต่อไป
มีนักอนาคตศาสตร์ชื่อดังคนหนึ่งครับ เรย์ เคิร์สไวลเขาเคยคาดการณ์ไว้ได้น่าสนใจมากว่า เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่จุดที่เรียกว่า singularity หรือภาวะเอกฐาน ซึ่งเป็นจุดที่ความฉลาดของเครื่องจักรจะก้าวข้ามขีดความสามารถของมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิง เป็นภาพอนาคตที่ฟังแล้วก็ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าขบคิดไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของปัญญาประดิษฐ์นะครับ คำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้กลับไปคิดกันต่อก็คือ ในท้ายที่สุดแล้วเทคโนโลยีที่ทรงพลังขนาดนี้ จะเข้ามาเป็นแค่เครื่องมือที่ช่วยเสริมศักยภาพของมนุษย์เรา หรือว่าสุดท้ายแล้ว มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงและนิยามความหมายของความเป็นมนุษย์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดกันแน่